กาญจนบุรี เจ้าของปั๊มส่อจ่อคุก หลังเติมน้ำมันปนน้ำให้ลูกค้าจนเครื่องน็อค ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสมนึก สิทธิการนา พลังงานจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่า ด้วยวันที่ 26 เมษายน 2567 เวลา 11.30 น.สำนักงานพลังงานจังหวัดกาญจนบุรี ได้รับเรื่องร้องเรียนกรณีพบน้ำปนในน้ำมันดีเซล B7 ทำให้รถยนต์ยี่ห้อฟอร์ดของผู้โพสต์เฟซบุ๊กชื่อ มิกสุภการ ผู้ร้องได้รับความเสียหาย โดยผู้ร้องแจ้งว่าเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2567 ตนได้นำรถยนต์ยี่ห้อฟอร์ดไปเติมน้ำมันดีเซล B7 ที่สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง ม่วงเฒ่าบริการ ตำบลสมเด็จเจริญ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี จำนวน 1,000 บาท และหลังจากเติม พบความขัดข้องทำให้เครื่องยนต์น็อค และระบบแจ้ง Water in Fuel Drain Filter จึงถามหาความรับผิดชอบจากเจ้าของปั๊มในวันเดียวกัน ซึ่งเจ้าของปั๊มยินยอมชดใช้ค่าเสียหาย โดยให้ผู้ร้องนำรถไปประเมินความเสียหาย และในวันต่อมาผู้ร้องแจ้งค่าเสียหายจำนวน 120,000 บาท แต่เจ้าของปั๊มกลับไม่ยินยอมตามที่ผู้ร้องแจ้ง และให้ผู้ร้องไปเรียกร้องค่าเสียหายในชั้นศาล ผู้ร้องจึงดำเนินการแจ้งความกับพนักงานตำรวจในท้องที่ และสำนักงานพลังงานจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมกับร้องเรียนไปยังสื่อมวลชน เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมตามอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานนั้น ในการนี้สำนักงานพลังงานจังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่ทันทีในวันที่ 26 เมษายน 2567 วันเดียวกับที่ผู้ร้องแจ้ง เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและจัดเก็บตัวอย่างน้ำมันเชื้อเพลิง ส่งให้ก่อนคุณภาพน้ำมันเชื้อเพลิงวิเคราะห์คุณภาพน้ำมันเชื้อเพลิงตามกฎหมายจำนวน1ตัวอย่าง โดยสำนักงานพลังงานจะดำเนินการจัดส่งตัวอย่างให้ห้องแลบศรีราชาในวันที่ 29 เมษายน 2567 พร้อมนี้ได้ทำการตรวจสอบน้ำมันในถังเก็บน้ำมันดีเซลของปั๊ม เบื้องต้นด้วยน้ำยาตรวจสอบน้ำป้ายที่ปลายไม้วัดระดับน้ำมันของปั๊ม โดยหากพบน้ำยาที่ป้ายไว้จะเปลี่ยนสี แต่จากการตรวจสอบไม่พบการเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้ได้ประสานผอ.กองคุณภาพน้ำมันเชื้อเพลิงทราบเบื้องต้นแล้ว มีการรายงานข่าวพร้อมกับเผยแพร่คลิปวิดีโอ ที่แสดงให้เห็นว่ามีน้ำปนออกมาตามหัวจ่ายน้ำมัน จึงได้ส่งให้ผอ.กองคุณภาพน้ำมันเชื้อเพลิงพิจารณา ต่อมาได้รับคำแนะนำจากกองนิติกร ของกรมธุรกิจพลังงานว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวสามารถใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีตามมาตรา 25 วรรค 2 ภายใต้พรบ.การค้าน้ำมันเชื้อเพลิงได้แล้ว แต่ขอให้สำนักงานพลังงานจังหวัดกาญจนบุรี ลงพื้นที่เพื่อให้ได้รับคำยืนยันจากปั๊มน้ำมันว่าเป็นคลิปที่เกิดขึ้นในวันเกิดเหตุ และในวันนั้นพบน้ำปนออกมาจริง พร้อมให้ตรวจสอบให้ได้ว่าวันนั้นมีปริมาณคงเหลือเท่าใด เพื่อนำมาพิจารณาต่อว่ามีความผิดมาตรา 50 ด้วยหรือไม่ หากพบว่าเกิน 200 ลิตร จะต้องมีความผิดฐานปลอมปนน้ำมันด้วย ซึ่งจะมีโทษตามมาตรา 49 คือปรับ 300,000 บาท หรือจำคุก 3 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ และจะต้องส่งฟ้องดำเนินคดีในชั้นศาลต่อไป แต่ว่าหากมีไม่เกิน 200 ลิตร พลังงานจังหวัดสามารถใช้อำนาจในการเปรียบเทียบปรับได้ โดยทางสำนักงานพลังงานจังหวัดกาญจนบุรี จะประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ ลงไปร่วมตรวจสอบพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีข้างต้นสืบเนื่องจากเจ้าของเฟซบุ๊กชื่อ มิกสุภการผู้ร้องได้รับความเสียหาย ได้โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2567 ระบุว่าภัยเงียบใกล้ตัว เติมน้ำมันได้น้ำเปล่า ปั๊มปัดความรับผิดชอบ เขาบอกคดีแพ่งไม่ใช่คดีอาญา จะแจ้งความจะร้องไหนก็ไปร้อง มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ตอนนี้เครียดมากกับค่าซ่อมรถ หนูควรทำยังไงดีคะ พี่ๆเรื่อง มันยาวมากเลยค่ะ กับพฤติกรรมกลับไปกลับมาของเจ้าของปั๊ม หนูก็คนทำงานมีพ่อแม่ต้องดูแล ทำไมเขาไม่เห็นใจหรือช่วยเหลืออะไรเราบ้าง ฟ้องร้องแจ้งความไปเรื่องก็นาน แล้วค่าใช้จ่ายส่วนต่างหนูจะหามาจากไหน ไหนจะค่าเช่ารถต่อวัน ไหนจะค่าผ่อนรถอีก มืดแปดด้านเลย ปั๊มแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ในวันต่อมาได้โพสต์อีกครั้งว่าจากเหตุการณ์วันที่ 22 เมษายน 2567 จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับการตอบกลับจากเจ้าของปั๊มคู่กรณีเลย เรื่องผ่านมาจะครบ1 อาทิตย์แล้ว ยังเงียบหาย ไม่มีทีท่าที่จะพยายามไกล่เกลี่ยเรื่อง ค่าเสียหายทั้งหมดที่รถของเราได้ไปเติมน้ำมันกับทางปั๊มคู่กรณี แล้วปั๊มได้เติมน้ำที่ไม่ใช่น้ำมันใส่รถเรา จนรถเราเกิดความเสียหาย และไม่สามารถใช้งานได้ ราคาการประเมินลดค่าซ่อมความเสียหาย 122,525.70 บาท และไม่มีทีท่าว่าจะเซ็นยินยอมให้กับทางประกัน บอกว่าเราเรียกค่าเสียหายเกินความจริง ซึ่งค่าเสียหายนี้เป็นการประเมินจากทางศูนย์จริงๆ หากยืดเยื้อไปทางศูนย์ฟอร์ดได้แจ้งมา รถของเราจะมีการเสียหายเพิ่มเติมจากการที่มีน้ำอยู่ในตัวเครื่องรถ เสื้อลูกสูบ วาล์ว แหวน และชิ้นส่วนภายในที่เป็นเหล็กจะเกิดการเป็นสนิม หากไม่รีบดำเนินการอยากให้เจ้าของปั๊ม รีบออกมารับมาไกล่เกลี่ยรับผิดชอบ ในส่วน เซ็นยินยอมค่าเสียหายในการซ่อม และเราต้องเสียค่าเช่ารถมาใช้ในการทำงานในแต่ละวัน อยากให้ทางปั๊มชดเชยในส่วนที่เราต้องเสียไป โดยที่ทางเราไม่ใช่คนผิด เพราะค่าเช่ารถไป ใช้งานเราต้องเช่าวันละ1,000 กว่าบาท และทุกวันจนกว่ารถของเราจะมีการซ่อม ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ยังไม่สามารถซ่อมได้ เพราะทางคู่กรณีไม่มาไกล่เกลี่ย บ่ายเบี่ยงที่จะคุย และที่จะเซ็นใบเคลมประกันอีกครั้ง รถเราไม่สามารถเอาน้ำออกจากตัวรถได้ เพราะอยากเก็บไว้เป็นหลักฐานเช่นกัน หากยังไม่รีบมาเจรจาไกล่เกลี่ย ทางเราจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด จะเอากระเช้ามาให้หรือจะชดใช้ในเวลานั้น เราจะไม่ยอมเด็ดขาด ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวารินรายงาน